สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนเหมือนเดิมนะคะ ช่อง TJ academy นะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการทำบ้านเรียนโฮมสคูลนะคะ วันนี้เจนจะมาแชร์ mindset นะคะ เป็น mindset สำหรับคนที่เริ่มทำโฮมสคูลนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับด้วยนะคะ อยู่ช่วงท้ายวิดีโอนะคะ กับหนึ่งเรื่องนะคะที่คุณจะต้องเจอเมื่อคุณเริ่มทำโฮมสคูลจริงๆมันก็มีหลายเรื่องนะคะ แต่วันนี้เจนนำมาฝากหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งเรื่องยอดฮิตที่เจนมั่นใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ ว่าทุกๆคนต้องเจอค่ะ เจอทุกคน ถึงแม้ว่าเพิ่งเริ่มทำหรือทำไปแล้ว หรืออยู่ในช่วงระหว่างการทำก็เจอสิ่งสิ่งนี้ค่ะ เมื่อคุณรู้แล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณต้องเจอ เจนมีวิธีการมีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ เมื่อคุณเริ่มทำโฮมสคูลนะคะเพื่อนๆ ก็คือคำถามค่ะ คำถามที่มักจะถามว่า วันนี้เด็กไม่ไปโรงเรียนเหรอ วันนี้โรงเรียนหยุดเหรอ ซึ่งตรงนี้นะคะ เจนเจอมาค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วทุกวันนี้ก็คือไม่ได้ตอบคำถามพวกนั้นแล้วนะคะ สาเหตุเป็นเพราะว่าคำพูดนะคะ คำพูดที่เขาพูดออกมาเนี่ย เขาก็ถามเชิงที่เขาสงสัยในแบบที่เขาไม่รู้นะคะ เพราะสังคมเรานะคะ คนส่วนใหญ่นะคะ เด็กๆเมื่ออยู่ในวัยที่จะต้องไปโรงเรียน เขาก็จะต้องไปโรงเรียน ทันทีที่เจนพาน้องตองเจออกไปเดินข้างนอกในวันปกติธรรมดานะคะ ซึ่งไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ เจนมักจะโดนคำถามนี้ประจำสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งช่วงแรกเจนก็ตอบคำถามเขานะคะ คือไม่รู้นะคะ แต่พอตอนหลังนะคะ เจนไม่ได้ตอบคำถามเขาแล้วนะคะ เพราะสิ่งที่เขาถามมานะคะ นั่นคือเกิดจากสิ่งที่เขาไม่รู้ และสิ่งที่เขาไม่รู้บางครั้งถ้าเกิดคุณไปอธิบายนะคะ อธิบายยิ่งคุณอธิบายมากนะคะ คุณก็จะรู้สึกด้วยค่ะ คุณจะรู้สึกถึงความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะคนแต่ละคนระดับความคิดระดับสติปัญญาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณตอบแค่เพียงว่าโอเคค่ะ เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ แล้วเมื่อคุณไม่ได้ต่อและคุณหยุดนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ขยายความคิดของเขาและไม่ขยายความคิดต่อของคุณนะคะ แล้ววิธีการค่ะเพื่อนๆ วิธีการนะคะที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆกันสำหรับวันนี้มีสองวิธีนะคะ ที่จะทำอย่างไรเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะต้องเจอคำถามแบบนี้ แล้วคำถามแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังจะทำแม้กระทั่งคนในครอบครัวของคุณเอง เจนก็เชื่อนะคะ บางครอบครัวอาจจะเจอ ความคิดที่แตกต่างกัน ความคิดที่ต่างกันเนี่ยแหละค่ะ มันจะบั่นทอนความรู้สึกข้างในของคุณนะคะ ซึ่งตรงนี้หากถ้าคุณรู้แล้วนะคะ คุณจะต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ วิธีการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองวันนี้ที่เจนนำมาฝากนะคะ ก็คือ วิธีแรกนะคะ เพื่อนๆก็คือว่าให้คุณนะคะ ทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ เจนเชื่อนะคะว่าวันที่คุณตัดสินใจทำบ้านเรียนโฮมสคูลคุณต้องมีเป้าหมายแน่ชัดอยู่แล้วว่าคุณทำไปเพื่ออะไร แล้วคุณถึงตัดสินใจและลงมือทำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อคุณ อยากจะมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณก็จะต้องอยู่กับเป้าหมายของคุณนะคะ แล้วก็ให้นับทุกความสำเร็จที่คุณทำได้ เรื่องเล็กๆ คุณก็ต้องนับนะคะ เพราะเรื่องเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ มันจะไปตอกย้ำแล้วก็ช่วย ยกระดับความมั่นใจให้คุณมีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้ววิธีที่สองนะคะเพื่อนๆก็คือว่า ให้คุณนะคะทำการบ้านเยอะๆ ทำการบ้านเยอะๆ หมายความว่าเรื่องที่คุณกำลังจะทำคือโฮมสกูลใช่ไหมคะ เรื่องไหนที่คุณไม่รู้ เรื่องไหนที่คุณยังไม่เข้าใจ ก็ให้คุณทำการบ้านอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเยอะๆนะคะ ทำให้ ตัวคุณเข้าใจและตัวคุณทำได้ เมื่อคุณทำการบ้านเยอะๆ คุณจะ รู้ในสิ่งนั้นและสามารถทำสิ่งนั้นได้ สองวิธีนี้แหละค่ะ มันจะไปช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณนะคะ แล้วพอเมื่อคุณมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาพูดมาคำพูดของคนอื่น ก็จะไม่สามารถทำอะไรกับความรู้สึกของคุณได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นเคล็ดลับวิธีการและแนวคิดดีๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำบ้านเรียนโฮมสคูลนะคะสำหรับเจนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เราจะเดินไปด้วยกันนะคะ และคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถกดติดตามในช่องของเราได้นะคะ TJ academy วันนี้สวัสดีค่ะ